กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
มาดีสิ
ตอนนี้เราก็มา
เอามันบัด
เยี่ยมยายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยลูกนะเนี่ยวันนั้น
มากับน้องนางมากับแม่เพิ่นคือเก่า มากับมาพ่อน้องยายป้อนเขาเออ
น้องยาย
<laughs> น้องแพ้วขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
นางแพรป้อนเขายาย
แม่นน้องแพ้วป้อนเขายาย
ไปที่ทางมันเป็นแจ้งอะไรยายเป็นไงนอน
แม่น
บ่อยมาโดนยายก็เปลี่ยนไปหลาย
แห้งเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปไปน้ำเฮีย
จะกินน้ำบ่ แต่ว่าเราห้ามนี้ เอากี่คำหนึ่งพอเลยอะ
กินได้บ่เดี๋ยวนี้กินแล้วบ่ได้ออกบ่เดี๋ยว
บ่ได้ออกมีแต่มันกินแหละมันก็แซ่บ
กินแล้วมันบ่แซ่บ เอาไว้ให้เนาะ เดี๋ยวแก้มาเกี้ยงอะไรละกิน
ยา
ชิมมันก็เริ่มเกี้ยงกะยันมันสุก
ผมก็บ่ได้เว้าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งน้องแพ้วคนงามป้อนข้าวยาย
ใจดี
อ่า
เลยสบายดี
เอายาให้เพิ่นกิน
เอาหน่อย
เอาแม่ยายยายกิน
ป้อน ข้าวยาย
อันนี้นั่งเมื่อบ่ได้ไปไปกันเมื่อสิลุกก็สิลุกน้ำ นั่งนั่ง
ยาบ่ได้
เอายา
ยาก็เบิดบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยาจะได้
ยาเป็นแพงมาสีแต่เป็นสีดำสีอะไร
มันนั่นเบิดบ่จะไปเอากินคนละยากินแต่ละมื้อ
อายาป้อนข้าวยายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้อนข้าวแล้วเพิ่นก็เอายาให้กิน
เออเป็นเบิ่งดูแลยายเป็นเบิ่งไปใส่เลยนะ
แม่น เพิ่นไปบุญเพิ่นก็ซื้อบังคลามมาฝากยาย น้องแพรวเพิ่นก็ แพงยายได้ป้อนข้าวยายป้อนยายาย แต่ละมื้อเฮ็ดแนวนี้บ่น้องแพรวแต่ละมื้อ
เช้าแรงเช้าแรงอ่ะว่าว่ายายสิกินเลี้ยงดูดมันสิบ่ไหลหัว
แม่น้องอึ้งเคยป้อนข้าวยายบ่นี่
เคยแล้วแม่น้องดึงก็เดินเดินหาก็มา
เพื่อนไม่ใช่
อันนั้นอื่นก็ไปอยู่กับยาย
พร
เฮ้ย
หาไม่แน่
อันนั้นไม่อ่ะ
โอ้ขี้ไรสี่หามือแล้วคือเพชรพืชกัน ใส่นอนเพชรพืชอยู่หั่น ขี้ไรเด่น
เต่าก็เจ็บท้องเอาแต่
รถซื้อที่ไรเลย
แล้วมากินดิจ้ะ
นอนเหี่ยวขี้ นอนขี้นั่งขี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยติดหมอนนอนเสื่อ
ว่าอะไรใช้ก็รวมสิ
เฮ้
เขาต้องเปิดเมื่อตามด้วย
ย
เปิดไปชมชมเลย
อืม
ชมอยู่แสนหมดแล้วชมแสน
เอ้า
ที่สองแสน สองแสนน่ะ
แบบกินบ่ได้
มันบริถ่ายครับผมเพราะว่า มันคล้ายนั่นเนี่ย
เอาแค่โทษไปว่าเป็นยังหาปุ่มสมนุครัวใช่ปะ
หาไว้
มันบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเอาไว้ที่ไหน
เออ
ยามจำเป็นเลยมา
เอาว่าเขาให้เจ้ามันนะบ่กับบ่เจ้ากับโน้นน้ามันนะเขาให้
เออว่าถ่ายนะถ่าย แต่คุณป้าหามาที่ไหนเจ๊เลย
เอาเอาไว้มอมอ
ว่ากันทำไมนะพวกเรา เราคนหลายคน
ด้วยมาเกี่ยง
มามาออกมามา
ให้กินได้นึง
อนามัยให้ยายนี่
ให้กินได้นึงค่ะราคาบ่ให้กินหลายเด้อ
ถ่ายแล้วถ่าย
เออราคาบ่กินได้นึง ให้กินได้นึงก่อนราคาบ่กินหลาย นะอืม
อนามัยเอาบุญเด้อนายทอนเอ้ย บ่ต้องขี้เดียดดอก
อืม แล้วก็แบบวันนั่ง
อืม น้องแพรวก็ เพิ่นก็ ดูแล โอ้ยมามื้อนี้พ่อน้องอึ้งประทับใจขนาดเห็นน้องแพรว ป้อนข้าวยาย
ทอดได้ลูกแก้วไป
สิมาเบิ่งแม่ม่าน อนามัยเด้อบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง
แต่ไปโจมคนได้ลูกมันจึงสิได้อัน
แม่น
โจมไปถูกแล้วก็ อยู่พ่อจะอยู่อะไรมาโดดละละ
แต่ไปโจมหลายคนลงไปพุ่น
เออก็พากันโจมเลย
บ่ มันสั่นเลย
เออ
อืม
เออนั่งตั้งบอกไปเห็นอะไร
อืม
บ่แม่ พอแล้วบ่
อืมไม่ได้โจมที่ที่มึงอยู่บ่
บ่แล้ว
เอ้าแต่กินน้ำเราเนี่ย
สบายดีน้องนาง น้อยเอ้ย แล้วบาดนี้ เห็นยายแล้วเห็นงอแงกงอแงกอยู่
ป้าเกี่ยวเขาเบา
โอ้ยยายก็จ่อยแท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มันยังไม่อยากใกล้ได้แต่กี้มันยังใกล้แล้ว
เออ
ๆอืม ไป ญาติแต่ว่าเกี่ยวเทียบไงมายืนในเจอเตอร์หงาเออมากันทางใกล้ๆแล้วคือเจอเฮ้ยมาลุกยังมาเรีย ถามหาอยู่เขาตอนนั้นเขา
น้องแพ้วก็ได้ไปลิ้นบ่แคมของ
ไป
ฮะ
ไป
ไปเนาะ
อยากไป
ย่างไปโอ้ยน้องเอ้ย
ย่างไป
แม่นย่างไปพุทธสุขเรือก็ย่างไปเพิ่นว่า ว้าย <laughs> ไปมากะกักกะกักอยู่ในนี่บาดนี้ออกมาอายามาน่ะเด้อมาอนามัยให้ยายเด้อมาโจมยายน่ะเด้อ
มาเฮ็ดจะได้แต่ละ
เออ
มาให้
มา
แต่จริงเลยมาจมจริง
ที่ไปเยี่ยมทองแสลงมัน หรือว่าเปลี่ยนไปให้เพื่อนบ่
เห็นอะไร เห็นอะไรถามครูเลยว่าที่จังหวัดเพิ่นเคยเห็นอะไรกับยายเลย
อืม เจ้าอนามัยให้เราเด้อ
ถามมึงดูเป็นอะไรเห็นอะไรแต่ละมื้อเด้อ
อืม
แล้วไอ้เสียไปคุกไปนั่นเลยนะ
เออนี่ไม่ว่ากระตาเลยเมียนซีแบบเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือจังใด
เฮาก็สิหยุดคลิป
หยุดไปก่อนนะอนามัย
ไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เราก็ได้เพราะว่าอะไรกับระวง
เขียวอ่อนๆบ่ ให้แม่เฒ่าซื้อ นมกิน
น้องเพิ่นมายามพ่อแม่พี่น้อง
เด้อสองร้อยเด้อ
ได้แล้วไหมแม่
ขอบมกขอบใจ เอออยู่ดีไม่แห้งดีซะเจ้า เอามาจะได้เฮาก็กลับ
เอามากับบ่
เงินตะยากเป็นทางกว้าง
ไกลกว่าจะฮอดแล้วก็แล้วไปไว้แล้วแน่นะแล้วหาถุง
บ่ บ่งะบ่ยากแล้วขี่รถเองมา
เออขี่รถเจ้าของมาเมื่อกี้ยังว่าจ้างเราด้วยจาน
มาเด้อ
อืม
ไปแล้วนี่ จ้างแล้ว
แม่
บรรยากาศก็สนิทนะพ่อแม่พี่น้อง
แจกถุงเสือแล้วก็ได้แจกถุงก็ได้
บอกเรามี
นี่เลย
เด้ธงเสือเราหาใส่แล้วโลดเราอยากใส่
อันเด้ทงละนี่
เสียงเสียงแม่
นี่นี่
ย้อนแสง
เออให้เล่า
เด้ทงเสีย
เด้ธงเสือค่ะ
โอ้
มัน
โอ้ยมันไปยัดยังใส่เอิกเรามันถังเอิก
อยู่ตามพวก อ้าว
ลาที่กันเต้
ไอ้ผู้เฒ่าก็บ่ได้เห็นหอดธง
มันคือทิ้งหน้าได้มันเผาอีแม่
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็น
มัดธง
บริสุทธิ์
เสือจังได้วันนี้
แต่จังได้วัดในวัดเลย
ลงมาเลยโอ้เรามีเงินเลย
น้องเพิ่นมาเยี่ยม
ใช่
โอ้โหแล้วได้
แล้วเอาไปชัก
ก็ไม่ได้อยากแต่บ่ใช่
เฮ้ย
ห้องแบก
อืม น้ำแล้วแล้วกัน
เน่นี่ดิ
น้องแพรวก็อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันพักผ่อน
พักผ่อนแหละ
เป็นว่าบ่ายบ้าน
อืม
ก็เห็นถุงจัก
มองเป็นเธอ
ถุงมันต่างอยู่ตัวนี้
ใส่กระเป๋า
ระวังไว้บอกว่ามันมาล้าน
อ่ะ อ่ะเลือด ดื้อ อ่าเดี๋ยว
เออนั่งตุ๊ดทำมาหลินบุญบ่ไปบุญบ่คืนนี่นั่งตุ๊ด
ย่างไปไปแล้ว
มา
ขาบ่ทำงานแล้วพุ่นนะ
อีโซมานี่ อีโซเอ้ยมาหากระโดดเด้อ
จื้อได้ผมอื่นถึงเห็นอยู่ทางเลยเด้
อืม
ไปเที่ยวอื่นได้
เขาไปจอดแล้ว
วันแม่ว่าไปหาปลารถ เห็นไหมไม่หลุดอ่ะ
หาปลารถอยู่ใช่บัดนี้
พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมโอ้ยพี่น้องโอ้
มาพี่ลูกไม่เข้าไหมลูก
เต็มอยู่บ้านนี่
มาพี่
อืม
มาพี่ มานำป้าพี่มา
นั่งนั่ง
ไปบ่สุ ไปบุญบ่โอ้ยเกิบงามก็อย่าถือขึ้นเฮือนเพิ่นก็
มันคือบ่ไปโรงเรียน
เอาคืออารมณ์นอนฉึอันนี้
อือฮะ
คืออารมณ์นอนเพ
เรากิ้ง
บ่บ่เป็นเราบ่หอม
เอากิ้งเสียแล้วกิ้งกิ้งกิ้งไปเลย
กิ้ง
เออ
มึงค่ะ
เราต้องออกไปแพ้บ่
เป็นภาพอันเยี่ยมยายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เราต้องเอาลงไปเสือบ่
แม่ว่า
กิ้ง แต่ว่าเราหักอาบน้ำแล้วแล้วผมเสียแล้วเลย หักอาบน้ำแล้วก็มานอนเนี่ยแล้วนะ
เฮ้ยบ่ไปเถ่าหำถามมึงดู ถามไปโซ ถามมึงดูไม่เถ่ากินข้าวและบ่ฮัลโหล ถามได้ไหม
กูเกิบกะปูด เกิบกูยังเหลื่อมเลยกูยังปูด กูเกิบกูมีแต่เพชร
ระวัง ระวังเขาหลักเอาเผ็ดเอาพลอยเด้อ
ใช้เห็นปลารดแล้วว่าอะไร
อืมสบายดีนะไหม
เออสบายดีนะไหมลูก
ขอในเงินสิไปบุญนี่ อ้าว นี่ป้าเอ้ย
เดี๋ยวขอได้ไหมนะป้า
มึงอึดเด้อนี่
เดี๋ยวขอได้ไหมนะป้า
นี่เห็นเงินค่ะเพิ่นยิ้ม
อยากได้
อ้าว
ทูญ่าเลยลูก
อ้าว
ทูญ่าเลยแม่
อ้าว อ้าว
ทูญ่าเลยลูกทูญ่าอะไรในครูสอนอะไรลูก
ไปยืนห่างเราเลยละ
นั่นหมูสิคอน้ำเพิ่นเห็นบ่
มา
นั่น
ขอบใจเด้อ
เอาเงินมาให้ตี
ห้องปลารถเป็นห้องสับปองบ่
เออเอาเห็นกายเนาะได้เห็นป่ามัน
เออจ้ะ
ไปเห็นป่ามันกายแม่เขาอยากไปน้ำปลารถ
แน่ ลืมกินยา ลืมกินยาลดตั้งทรง
ปลารถไปจ้ะ
อืมกินเด้อจัง
มึงก็ยังกินคู่มือบ่ผมมึงก็ได้
กิน
กูหันแค่นั้นกูกินชิ้นกินยังกูจะกินหรือว่ามีอาการแล้วกูจะกิน
โบ
ตะกี้กูก็กินคู่มือคู่มึงแหละเท่าได้เดือน
เขาหากินคู่มือกูหาก็ได้ชองเดือน
ติดต่อติดต่อ วันนี้แหละกูไข้กูเศร้ามีสิกินตลอด สิขี่เฮือบ่
อืม อ่ะ
เพิ่นนี่ไปลิ้นมุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่นะว่าเอาไปซื้อนม
ทูย่านะแม่
เราบ่มีเงินเราก็มาเผาแม่เฒ่าอยู่แบบนี้แหละนี่
ใจเพิ่นแม่
อืม เอาลังเกียจกู
ย่านบ่กล้าเอาเอาขอบใจเด้อสิเอาเนี่ยฉันจับแล้ว
เรียกว่าเงินข่อยแห้งหลายเออบายไม่เฒ่าบายเออ
ที่
จับ
จับมึงลูก
เรียกว่าเงินพอเองละ
เอานะอ่ะ
เอาเอาเอาสิเอาเงินให้มาเอาเงินสิผมว่าอยากได้บ่
เป็นเย็นได้นะไปสนใจแล้วพัดลมได้นะอ่ะ
เงินข่อยแห้งหลาย เออตายคนรวยพ่อคนรวย
ขาย
เอาในคลิปอ่ะนะเด็กน้อยลิ้นขี้ตมมาได้กลายเป็นทางโอ้ยลูกคนมาไปแต่งตัวตนเห็น
ฮะ สุไปไปลิ้นบุญบ่สุ
มาค้ามมาค้ามมามาเอาเงิน
ฮะ บ่ไปเบิ่งเฮือบ่
สั่นหนาวแบบแบบแบบมาส่องเบิ่ง
ลิ้นเด้
มาเอาเงินสิเอาเงินให้
ม่วนบ่ ม่วนบ่บ่ลิ้นบุญ
บ่เงินข่อยแห้งหลายตายผู้เอาเงินให้
อืม
เอามาสิปีไปเลยเงินค่ะโอ้ย
คนรวยพ่อคนรวย
สิเก็บเอา
แม่
เออไม่
เงิน
เฒ่า
เท่า เออบายมึงดูลูก
ได้แล้ว
มื้อนี้ไปเอายาฉีดนั่นได้สั่งยาฉีด ดัง
เป็นหยัง
เด้ผู้ดังนี่บ่เช่าจะเถื่อนเป็นหวัดสั่งยาฉีด
ตักเอาบ่เอาเช็ด
ดัง ทางออนไลน์
ทรงมัน
อะไร
เออมื้อนี้ก็เจ้าส่งเนาะเลยก็เจ้าส่งมาบอกคืน
สิได้ฮ้อน
เช็ดอะไร
ยาฮอด แบบมันเป็นหวัดบ่เศร้าจะเถื่อนนี่ยันมันเป็นสะดอกสะดวง
เป็นหวัดบ่เซานี่เอาไปห่มซะเตอะ
นี่เลย
โฮมสองเถื่อแล้วไปโฮมนั่น้
โอ บ่ถึกยาห่มซะ
สองมือ ไปฮอดแล้วก็บ่แม่นที่ย่านเห็นก็เจ้าโฮมแม่คอยอยากเฮ็ดนั่นนี่แม่ หมอว่าเออเราเคยโฮมบ่บ่ไป
เฮ็ดแต่ว่าบ่เศร้า
บ่ไปแล้วก็ไปโฮมมันก็จับโฮมเองมันลิ้นโหลดโฮมก็จะว่าจับเองเนาะอันนี้เนาะ
ถึกยา
แต่ว่ามันบ่ตุดบ่ถึกยาวเด้อ
บ่ได้ยาก เปลี่ยนกันว่ากับของน้องฮะ
อื
ของเจ้าสีแดงเลยลูกป่า
เป็นยืนห่างเนาะได้เลย
เข้าโรงเรียน
เออ
เอาเห็ดนะลูก
อย่าเห็นมัน
มันขาดที่บ่ได้ลูกได้เงินแดงแล้ว
อัน ไปโรงเรียนได้ได้สองเดือนน่ะได้วันวันมื้ออื่นนี่แหละนี่สิชื่อสุดนักเรียนให้ได้บัด
เอาเขาอนุบาลวะ
จักเดี๋ยวจักโมงแล้วบ่ดีกว่ากูสิลงตลาดนะ
อนุบาลหนึ่ง อนุบาลหนึ่ง
หนุ่ยกับเขาช่องเดือนยังเครียดออกไป
ไปหาซื้อบักโขกบักเพชร
เก้าโมงยัง
เก้าโมงไม่ใช่เลย
เก็ดเป็ดแล้วว่าเจ้าโซ
เมื่อก็ได้ขับป้องเด้อ
เมื่อก็เด้อแม่เท้าดีซะ
เพิ่นก็เมื่อ
โดยขอบมงขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจมาเยี่ยมมายามถาพ่อนะอ่า
โอ้เจ็บหัวเข่า
สิพากันเมื่อบุ
มึงคือกับแม่บ่อยผมเจ็บของเขายุบหน่อยป้าเป็นอย่างถามเลย
เป่าให้ในตี้หัวเข่าเจ็บบนสอง
ใส่เกลือไปก่อน
ไปเป่าให้ป้า
แต่คนเจ็บ
ใส่เกลือ
ได้ไหมลูก
คนโซ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก่อน
เออป้า
เมื่อเยว
เรื่อง
สิเมื่อ
เพิ่นก็เมื่อ
ใจไหม เออ
อีแม่บอกอีแม่สอนอะไรอีแม่บอกว่าเอาอันนี้โง่เขาอันนี้กดออกอันนี้
มาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ยายสิขี่รถเมื่อน้ำป้าบ่
เยี่ยวเผาเนาะ
ไปเด้อมาขี่รถใหญ่คอยเด้อ
คน
นี่นี่
เออใจ
อืม
ป้าสิขี่รถจักรเนี่ย
ไหม กันว่าไปกับจุงเป็นปลดเนาะ
เมื่อน้ำป้าโซ่เกิด
ประพงมีฮอดรถใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ใจเด้อนั่นแหละอืม
ได้ไปขี่รถใหญ่น้ำป้า
แล้วไปหลินน้ำไอเตาว่าไปอยู่ในไอเตาไอเติ้ล
ไอ้เต้าไอ้เติ้ลไปลินได้เต้าไอ้เติ้ลไปไอ้เติ้ลได้มา เต้าได้ครับ
อย่างเมื่อเอา
บ่ย่างแล้วลูกขี่รถน้ำหน้าให้น้ามาส่ง
อย่างเมื่อเอากันเลย ไปปลูกผักบ่เด่น
โอ้ยยิบแล้วยัง
ปลูกอยู่ชวนปลูกอยู่ชวนฮะนี่แหละแม่พาแม่บักนี่มาเสียวรถผัดป้านี่ไปลินบุญเมื่อ
อืม เออ
น้องแพรวเป็นไดซึ้งอยู่บัดนี้
วานนี่ไปบุกได้เบิดมือ บ่ไปใช้ลูก บ่ไปกับปลารถ
ปลารส
แค่ยังแค่ปลารถ
ปลานอกปลารสแต่ก็นอก
เออ เห็นหน้าแล้วมันเออรถปลารถ
ห้องเองปลารส
ก็ได้ใส่ถุง
ว่า
อืม
ทำไมครับ
ปลารส
ทำไมคน
แม่น้องอึ่งก็บ่มีหยังให้เนาะ
น้ำไม่ใช่นะตรงไหนวะ
เนาะ
เอาปลาลาดได้แล้วพี่
อ่อนห้อง
เจาะแสงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กับมันเห็นตอนมาเลยเด้อ
เด้อ
อ่า มาเยี่ยมมายามทับป้อง
เอ้าบ่ซั่น เงินให้แม่เฒ่าซื้อกินแหน่จักแสนหนึ่ง
ไปจัดงานให้น้องแพรวเด้อไปซื้อให้เด้อไปบ้านกะลามกับบ่ได้ไปบุญชุมเฮือ
แม่น แม่น
แม่น้องอึ่งกับบ่ได้พากันไปอยู่แต่ชวน พากันอยู่แต่ดงแต่ป่าพุ่นแหละ
ให้แม่เฒ่าต่อไปเพิ่นเอาให้เอาให้แม่เฒ่าไปลูกไป
อ่ะให้เฒ่าไปลูก อ่ะให้เฒ่าไป นี่ไปให้เฒ่า
เอาให้เฒ่าไป
นี่นี่อันนี้ไปให้เฒ่าอ่ะ
แล้ว แล้วเพิ่นย้านเอาของเพิ่นเอาให้จ้า
นี่เป็นให้เฒ่าเนี่ย เฒ่าเอ้ยชื่อรามเด้อเสีย
เฮาก็บ่ได้ไปหลิ้นบุญมาเยี่ยมเจ้า
อ่ะให้เฒ่าชื่อรามให้ชื่อไปเฒ่า
เอ้อ ไปถือให้เฒ่าไป
โค้มเลยไปให้เฒ่าไป
ให้เฒ่าแสนกีบ้พู้
เฒ่าเอ ยชื่อรามเด้
คนอื่นก็บ่มีแปลงรถเบิดแล้ว
อ ขายไก่แบงเลิศให้ไอ้อื่นมันนะกะ
เอ้ย
ใส่ไว้แถวนั้นแพ้วเอ้ย
สิได้ลาเด้อน้องแพรวสบายดี
อันน่ะ อืมสบายดี
น้องแพรวก็ป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะแล้วก็อาบน้ำอาบในให้แล้วแล้วเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของให้เฒ่า
เอาผับจากกันแพ้วแยกนั้น เงินบาทมันสิบาททองแล้ว ยกออกมาแล้วผับจากกันยังเงินบาทสิบาททองแล้ว
โดยก็สิได้ลาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง
อื
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสาธุ
หายไปเด้อยายน้องอื่นเลย
แม่น
ผับใส่ข้างใน